สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ วันนี้ครัวของเรานะคะ จะมาทำ ว่านหางจระเข้ลอยแก้วนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นว่านหางจระเข้ของเรานะคะ นี่ค่ะ อวบอ้วนนะคะ ต้องเป็นอวบอ้วนแบบนี้นะคะ ถึงจะมีเนื้อเยอะนะคะ บ้านเราปลูกเองนะคะ เพิ่งเด็ดมาจากต้นใหม่ๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเรามาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดค่ะ เป็นท่อนนะคะ เพื่อที่จะมาปอกค่ะ อย่างนี้ค่ะนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเฉือนข้างๆก่อนนะคะ วิธีการปอกนะคะ ดูวิธีการปอกเอาเปลือกออกนะคะ เฉือนข้างๆไปก่อนค่ะ นะคะ นะ นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเฉือนเปลือกออกนะคะ ค่อยๆไปค่ะ ฝานออกนะคะ ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ เขาจะมีเมือกเยอะนะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ ปอกไม่ยากค่ะ ต้องรู้วิธีการ มันก็มีวิธีการทำได้หลายอย่างนะคะ ใครจะทำแบบปอกอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความถนัดนะคะ นะคะ ปอกแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ เนื้อเยอะนะคะ เราเลือกอันเอากลีบใหญ่ๆมานะคะ จากนั้นเราก็มาแช่น้ำเอาไว้ค่ะ นะคะ เห็นไหมมีเมือกเยอะ ลองดูอีกสักอันนะคะ เฉือนข้างๆออกไปค่ะ จากนั้นก็เอามีดค่ะ ค่อยๆไล่ค่ะ เอาเปลือกออกให้หมดค่ะ มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์สำหรับร่างกายนะคะ ว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีแร่ธาตุเยอะนะคะ แล้วก็มีวิตามินด้วยค่ะ โดยเฉพาะวิตามินซี วิตามินดีนะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันใหญ่ๆนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากค่ะ ตอนนี้เรามาดูว่า เมื่อเราปอกอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาอันนี้นะคะ ไปขยำกับเกลือนะคะ เพื่อให้เมือกเขาออกหมด แล้วก็ไปล้างน้ำสักสามน้ำ จากนั้นก็ลงไปต้มค่ะ ไปต้มในน้ำเดือดนะคะ ต้ม ต้มให้แบบสักสิบห้านาทีเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็ว่านหางจระเข้ก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันนี้เป็นว่านหางจระเข้ที่เราต้มแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ไว้นะคะ จะเปรียบเทียบกันดูนะคะ อันนี้ค่ะ ต้มแล้วจะมีลักษณะใสนะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ต้มนะคะ เขาก็จะใสเป็นอีกแบบ แต่ที่ต้มแล้วจะมีลักษณะขาวขุ่นๆหน่อยนะคะ แต่ที่ยังไม่ต้มมันจะ มันจะใสนะคะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ เดี๋ยววิธีการทำเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาดูว่า เมื่อต้มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้มาวางไว้ก่อนนะคะ ต้มเสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อที่จะมาทำลอยแก้วนะคะ เราแช่น้ำแข็งไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอานี่ค่ะ เอาชิ้นอย่างเงี้ยนะคะ มาหั่นค่ะ หั่นเป็นเต๋านะคะ วางนะคะ เต๋าก็คือประมาณเซนหนึ่งอะค่ะนะคะ อันนี้รูปแบบจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ ขึ้น ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ นี่เราจะหั่นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอคำนะคะ อร่อยนะคะ แช่เย็นนะคะ ไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะอร่อยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะไปแช่น้ำแข็งนะคะ เพื่อจะไปลอยแก้วนะคะ ดูนะคะ แช่น้ำแข็งไว้นะคะ หรือใครจะนำไปต้มกับน้ำตาลก่อนก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ก็ต้มอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ มันสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักอันหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราแช่เย็นอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ สักก้อนหนึ่งนะคะ ก้อนเล็กๆสักก้อน เราก็จะมาลอยแก้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลของเรานะคะ น้ำตาล อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ น้ำตาลกับน้ำนะคะ เคี่ยวกันนะคะ ก็จะออกมาเป็นน้ำเชื่อมค่ะ เราก็จะใส่ไปค่ะ สัก สองสามทัพพี อ่ะ สองทัพพีก็พอค่ะ เอาน้ำแข็งใส่ลงไปสักก้อนให้เย็นๆ อย่างนี้เราไปแช่ในตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ คุณผู้ชม นะคะ เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นให้เย็นๆนะคะ สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็กินได้ แต่ว่าถ้าใครชอบน้ำแข็งนะคะ ก็ใส่น้ำแข็งลงไปได้ค่ะ นะคะ อย่างนี้ค่ะ หวานเย็นเย็นชื่นใจค่ะ อย่างนี้ก็ลอยแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามันน้อยไปเราก็เติมหน่อยได้นะคะ เนี่ยค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ บัว เอ่อ ว่านหางจระเข้นะคะ ลอยแก้วนะคะ ของเราวันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยววิธีการทำนะคะ การต้มเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชม ว่างๆไม่ได้ไปไหนก็ลองทำดูนะคะ อร่อยนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ต่อร่างกายค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปสักนิดนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอาอันนี้ออกก่อนเพราะว่ามัน มันเปียกค่ะ <laughs> กดไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ คุณผู้ชม ติดตามเราด้วยนะคะ ประเดี๋ยวน้ำเชื่อมนี้นะคะ เราจะใส่วิธีการทำไว้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราพบกันสักนิดนะคะ สวัสดีค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ ลอยแก้วค่ะ อร่อยนะคะ หวานเย็นเย็นชื่นใจนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ เห็นหน้ากันสักนิดนะคะ หวานเย็นนะคะ หวานเย็นเย็นชื่นใจนะคะ เอ่อ ว่านหางจระเข้นะคะ ถ้าใครชอบเป็นดุนๆนะก็ใส่เป็นดุนๆได้ค่ะ นะคะ อันนี้ชิ้นไม่ค่อยใหญ่หน่อย เวลาต้มแล้วมันจะหดเป็นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราทำไมคะ ใส่ไว้เผื่อคนที่ชอบ พอกินเสร็จแล้วจะได้มีเย็นๆอีกสักนิดนึงนะคะ เป็นหวานค่ะ หวานแล่มๆค่ะ วันนี้เราใช้ทรายแดงนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ อย่าลืมค่ะ ว่าหางว่านหางจระเข้นี่นะคะ ปลูกไม่ยากหรอกค่ะคุณผู้ชมนะคะ ปลูกไว้ในกระถางนะคะ ก็ขึ้นง่ายค่ะ เอาทำได้สารพัดค่ะ เป็นเครื่องสำอางก็ได้นะคะ เป็นทำเป็นสบู่ก็ได้ค่ะ เป็น เอ่อ เป็นยาสระผมก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ ว่างๆไม่ได้ทำอะไรก็ปลูกว่านหางจระเข้ไว้ใช้เองนะคะ จากนั้นก็มาทำลอยแก้วค่ะ สำหรับลอยแก้ววันนี้นะคะ ลอยแก้วว่านหางจระเข้ของเรานะคะ ก็สำเร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกันไลค์แชร์นะคะ สวัสดีนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ